สวย
โอ้ยให้นู่น
ตายไฮโน่เอาไอ้นี่โดดใส่ดูดมัน จุบจุบ
ไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด
เอา เอา
ล้าง
เอากดละ
โอ้ไม่ตายว่ะนี่เดียว เฮ้ยไฮเตะฟิกมา ไม่ได้ฟิก ตั้งไฟโดนหัวขาดกันให้กูหน่อยเดี๋ยวไอ้เติ้ลมึงเป็น เฮ้
กันยังไงล่ะไอ้เหี้ย
ย โ
เอาอย่าไม่ทำไม
อ้ยเวทเลยเหรอ เวทเลย
ถ้าเวทกูตายเนี่ยถามจริง
ตายเลย
เอาเวทเข้าเวท
อะไรไหวต้นไหว
เอาถอย
ช่วยกันจะได้ไวๆ
เดี๋ยวมันจะจะตีคนเดียวเหรอ
ใช่มันจะเนียนตีคนเดียวจะช่วยกันจะได้ไวๆนะ
เออ
แค่นั้นแหละ
ไม่แย่งหรอก เนี่ยไฮเตะมันก็ไปตีบัฟมึงไงมึงอะ อ้าวไม่ตีว่ะอ้าว ไปไหนระบาดทีนี้อ๋อ
ไม่โดนนะเต้นระยะไกลเฮียเป็นล้านหลีอะไรพวกนี้นะให้มันโดดใส่อย่างนี้นะ
เอาเผื่อมัน กลับมาไฟรูปไง
เฮ้ย ยิงวัดเลยเหรอ เฮ้ย ว้าว
กระจอกที่ไหน
เอาสตันมา
โอ้ย โดดเข้าอย่างนี้นะ
อุ้ย
กลับบ้านไป
โดนซอยตายเนี่ยไอ้เหี้ย
เวลสี่ละ ถึงโดนตัวหนึ่งคือตายอ่ะ ที่ไม่ใช่เฮียเนี่ย เฮ้ย
เอาโดนไข่ไปเนี่ยเฮ้ย
ลากมาไกลๆ ไอ้เฮียซิลเกือบตายไป โอ
เออเฮ้ย้เฮ้ย
โอ้
ไม่เอาดาร์กวะ
ไม่รู้ดักอะไรไม่รู้
ไม่ได้ดักไปเอาฟ้าเขา
อ๋อเอาแล้วไป อันนั้นก็ได้บัฟ ดึงมันอยู่คนเดียวจังหวะเนี้ย พ่อหนุ่มแบดบอย โอเค
แบดบอยแบดเกิล
ไป
พอละพอละ ดึงได้ดึงเอาเมจนะ ไม่เอาแท้ง เพราะกูไม่ชอบหน้าเมจมัน โอ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้ดึงไม่โดนอยู่แล้วมึงยังจะหลบอีกมึงหยามเพื่อนกูเกินไปละ
เดี๋ยวรู้อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนโดนไอ้บอยขามัน
มันกลัวไงมันกลัวอ๋อ
เออ
โอ้ย
เอาเฮียโดนเราต่อโอ้ยเพื่อนซิกแซกซิกแซกพวกกูมาเยอะพวกกูมาเยอะทวงทวงขอถ่วงเวลาให้สักร้อยร้อยวิร้อยวิ
จะหายแล้ว สามตัว
อุ้ยหายาเจ็บ
เดี๋ยวเตะก็ตาย
สวย
โอ้ยให้นู่น
ตายไฮโน่เอาไอ้นี่โดดใส่ดูดมัน จุบจุบ
ไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด
มันซอยมันซอยมันซอยข้างบน
รอยับเลย
เอ้ามึงยังไม่ได้ตีคลิปตัวนี้เหรอเอ้ยช่วยตีหน่อยดิกูจะวาร์ปไปบนเฮ้ยแตกนะเว้ยไอ้เหี้ยแหวนนั่นน่ะโอ้ไอ้เหี้ยบอยมึงดิ้นเสียงกูแน่บอย
แตกแล้ว
ก็เลย
ไอ้ควายเอ้ย
มันวาร์ปได้ไม่ใช่เหรอ
วาร์ปได้กับเหี้ยมันต้องตีนี่กูบอกให้มันช่วยตีไอ้เหี้ยแม่ง
เออช่างโคตรพ่อโคตรแม่มาเถอะ
เอามาเอามาเอามาเออไอ้เหี้ยตะโกนเรียกตั้งนานเพื่อนกูอ๋อ
เอา ตายไปก่อน พลิกทำไม เอ้ยเหรอ
พลิกหลบท่าหนึ่งไง
สวย
อ๋อ
โอ้ย
แต่ล่างก็ได้นะ
ไม่เป็นไรมันไม่เป็นมันไม่เป็น
มึงอ่ะมึงอ่ะไม่ใช่มันละ
เอาไม่แตกอีกเจ็บหายละ
ดึงมาดึงมาเดี๋ยวกูเบิร์ดโอเคไม่ต้องละ
กางเกง
เดี๋ยวกูมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปค้นหาอะไรมา
ปลาต่อหน้ากูไปไป
เอา เอาเอาเอา
หลุด
เอา
โอ้ไม่ตายวะ
อะไรอ่ะใครบอกไม่ตายไอ้เหี้ยอืมเจอบังไฟมามาใหญ่มามาอืม
ขุดไปนะเอา
อะไร
กูเลงอีนั่นเดี๋ยว
พูดให้มันจบดิ
ขุดมะนาวส้มโอ
เดี๋ยวโดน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 ทีนึงโอ
เฮ้ยแวน
้
ทำไมไม่ไปกันบนวะแวนฮัลโหลมาตกใส่ใส่หมดแล้วเหี้ย
อืม เออเสียงแต่ละอันของมันที่ได้ยินคือมีแต่สาวเลยว่ะไม่มีแบบความรู้หน่อยเหรอแบบเฮ้ยเออ
เออ
เปิดเหรอ
ไม่มีแบบสาระน่ารู้วันนี้
ไม่ไอ้ถ้ามีถ้าเป็นความรู้ไอ้บอยมันกดบล็อกหมด
อะไรอโอ้เฮียแย่ว่ะ
โอ้โหกดกดกดข้ามกดข้าม หยอกหยอก
หนีไปหนีไปหนีไป
ฆ่าได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามันเอากูแล้วเอาลิ
ชิลชิลชิล I'm chill man
เอา
เอาแม่งมาตีคลิปให้กูอีก
ไอเต้น
ไอ้หน้านางหมา
ปิ๊ก
ปังไฟไม่ยายลาดอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งยังปลาข้างท้ายเกือบตาย
คนคนดูขอดูสร้อย
โอเค
เหี้ยโคตรกาม
ทำไมวะ
มันก็ต้องแบบยื่นหน้ามาใกล้ๆกล้องไง
ดึง
อืม
มันหนีมันหนีมันรู้มันรู้
โทษสังคมมาสตันมา
โอ้เหี้ยตีออก
โอเค แหละ ขอปัดแว่นก่อน
เฮ้ยไอซิลมึงทำอะไรอยู่กับคลิปกูมึงเจ็บอ๋อย้อน
เอ้ากดเลย
อ๋อหายา
เอามันย้อนป้อมเออ
เจ็บอยู่นะ
ทีเดียวตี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 ไอ้เหี้ยมึงไม่ตีละ
ไอ้บอยมึงกลับมาดิไอ้บอย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตีคลิปจะไปตีคนเฉยไอ้สัส
เฮ้ย
เออจัดอันนั้นหรอกกู ไม่คลิปอยู่ตรงหน้าไม่จะยักไปตียึกไปตีคนไอ้ควาย
กดตีนี่ดิกดตีคลิป กูก็ว่ามันยึกยักเชี่ยอยู่ข้างหน้าป้อม <laughs> เลือดก็ไม่มี
อีเหี้ย
จิกจักจักอะ
เออยึกยักยึกยักอยู่อะ
เกมงูงู
ถึงที่กูเรียกมานะเหี้ยไม่กลับสักที
เจ้าที่มา
มาจ้ามาจ้า เอา เอา
ล้าง
กูกดล้าง
โอ้ไม่ตายว่ะนิดเดียว โอ้ยไฮเตะฟิกมา ไม่ได้ฟิก ปังไฟโดนหัวขาด
ล่าง
มึงเก็บดึงไว้ดึงไอ้ ป่ามันอะ
มึงพารามาแล้ว
มาแล้ว
ไหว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 
กูจะรู้คุณพารามา
ถ้ากูได้เปิดป่ามันก่อนอะ แต่มันสอนดึกดึบมาหากู
หนึ่งดิฟสองดิฟ
โอ้กูลากแล้วนะเอาเอามั่วนี่หว่าป่ามัน
โอจีคิว
โอ้ย
ตายปะผมไม่ตาย
ตายตาย
ตายอยู่
เอาเอาเป็นโหมดตีไกลตีใกล้ตีไกลตายห่าแล้วมึง
เหมือนสักตัว
โอ้ย
โอ้ยไปเลย
กลับเลย เรียบร้อยมึง
เรียบ
โอ้ไอ้แค่ตีทีเดียวได้เลยไอ้สัตว์กูน่าจะกะร้านเนาะ
ตีทีเดียวบอก
ไอ้บอยกลับมาตีเหรออ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนั่นก็ตีโอ้ย กูรออันตีฮายาเตะอยู่เอา
มีการติเข้ามา
อืมเอ้า
นี่ต้อง
มันเหมือนจะอันตีเข้าทำไมมันไม่อันตีออกสักทีวะไอ้
เฮ้ยหลังเข้า
เหมือนแบบกดค้างมาอยู่อะไอ้แล้วกดกากบาทอะกูรู้เลยมันทำอย่างนั้นแน่นอนเมื่อกี้นะ กูอ่านออกไอ้เหี้ย
แวนอยู่ไหนวะ
เอา
ก็ย้อนอีกแก
อยู่นี่ไงอุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ได้ได้ไหวไหว กูฟรีกูฟรี
ดูสามดูสาม
กูฟรีกูฟรี
เอา
I'm free man I'm free
สวยสวยสวย เอ็มฟรีเอ็มฟรี
โอ้
เฮ้ยติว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 
แปะ อืม เอาแอมไม่ฟรีแอมไม่ฟรีไอ้แค่นั่นเอ้ยกันให้กูหน่อยเดี๋ยวไอ้เติ้ลมึงเป็น
มาละ
เฮ้
กันยังไงล่ะไอ้เหี้ย
ย เดี๋ยวมันมาแน่วะ
โอ้เฮบิกวิ่งมาแล้ว
มันมาแน่ ภูมินี้ ไม่มี เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยไอ้เติ้ลมาเดินเร็ว วิ่ง กูยิงไปทางไหนวะเมื่อกี้นี้
ที่ได้หรือเปล่า
ตีเลยตีเลยตีเลย
เดี๋ยวไปปาดให้พี่ไปปาดให้น้อง
ไหวไหวไหวไปปาดเลยไปปาดเลย ขอแรงๆแล้วไปกันบนปาดแล้วไปกันบน
ไม่เอา
เอ้าแล้วมึงจะปาดเล่นทำไมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไอ้ยต้องดึงไปก่อนดึงอะไรดึงอะไร
เอ้ยเอา
เอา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 
อ้าวตาย
อ๋อ
เฮเตะให้เตะให้เตะ
อันนี้มาไง
ตายโห้งราชินี เรียบร้อย บนบนบน
กันบน
บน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 
บอลกันบอลเลย
บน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 
อุบลเหรอ
ไม่เอาไหมไม่ ไม่ทัน
เร็ว
ไม่ทัน
ไอ้อ้วน เร็วเออนั่นแหละสปีดมาแล้วอ๋อไอ้เงี้ย
บุรี
สวย
ให้กลับบ้านทันด้วย
สวย
ตายมันตาย
สวย
ภารกิจกูไปเสร็จสิ้นแล้ว
ทำดีมาก กลับบ้านได้ทหาร
ใช่คอมพิว ย้อนป้อม
อืมย้อนอะไร
ย้อนเวลาไปไม่สนใคร
พี่ก็คงไม่ได้เจอมันจะกลายเป็นคนกระไรอะ
เอาดิแค่นี้เออเอออะไรเนี่ยเอออะไรเนี่ยเอออะไร เอออะไรเนี่ย
ไอ้เต้นแม่งอย่างเอาเรื่องเลย
กดวาร์ปยังมีเวลามากดวาร์ปอีก
ถึงไม่โดนแล้วก็แบบดูดนะจังหวะดูดปั๊บมันกดล้างฟิกเข้าไป
จังหวะหลบ
ไม่ได้ฟิกนี่หว่าเมื่อกี้นี้เดินเข้าไป
โอ้
เขาเรียกว่าดึงล่อเขาเรียกว่าดึงล่อ
นี่ไปเถอะ
ขึ้นคอนอีกแล้วรู้สึกไม่ดีเอ้าขึ้นเลย เอ้ยมันไม่ต้องดาวสุดท้ายไม่ต้องดาวอาถรรพ์นี่ขึ้นเลยเราบอกขึ้นเลยมันบอกขึ้นไปเลยไม่ต้องรอ
ขึ้นเลย สวย
โอ้กลับขึ้นคอนแล้วเว้ย แล้วจะมันอยู่แรงไหน
ไปบอยไปเล่นฟอเรนบอย
意識してても自分で聞いててもわからないからしっかりと教えて。